เอาได้ไอ้นี่
สวัสดียามเช้าๆพี่น้อง ตะเวนพวมขึ้นเนาะตอนนี้เวลา6 โมงกว่าหน่อยหนึ่ง แสงเช้ามื้อนี้ สิมาเอากบพี่น้อง มากับน้องชาย เอาอยู่ในคุ้มของน้ำเพราะว่าขุดคุ้มของน้ำไว้แต่กบมันลงตัวลงนี่ จะมีหลายมีหน่อยปานใดแหละพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะกระดาษไปสบายดีก็ดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ไป ลงงมกบ เอาแต่ลงก่อน
จะเกลียกันเนาะ
สอนเอากบพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันเลยเนาะ
แม่
ใช่ละกบ มันหมุนมาจากละ มันลงยามกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
ขึ้นเบิดเอาไว้จาก บ่มาเบิ่งมึงหนึ่งนี่เนาะมาเบิ่งแล้วก็กลับไปเอาสบิงเอียงนี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งเห็นอยู่ประมาณ 4-5 โตนี่แหละ โตใหญ่
ใส่เบิดขัง
โตใหญ่เติบอยู่
กูบ่เห็นบ่เห็น
มีแต่เขียดนะเห็นบ่
เร็วเร็วเร็ว
ได้แล้วบ่
โอ้ย
ใส่ใส่ อู้ <laughs> ใส่ละ ป้า มันโตใหญ่แท้พี่น้อง
มันหมุนตีน
มันหมุนตีนเอาหักขาในที่ละ หักไหลบ่
ไปอีกแล้วฮะ
โตใหญ่ใหญ่
พอละ
หักขาก่อน
ใส่คุ
โอ้โหโอ้โหไหลแล้วตัวดึง
หมุนตีนหมุนตีนหมุน
ตัวบางใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
หมุนอีกทีเอ้ย
กบกบ มันอาจจะบ่ได้เข้าแจบ่เดือมันก็หมุนน้ำห้อยตีนเท่ากับมี
ไหนไหนเดี๋ยวตัวนึง
ใส่ ฮู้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  สองตัวแล้ว สองตัวแล้วสองตัวแล้ว อาคาระ ได้กบแต่ถามว่าเฮามาสวยบ่เห็นได้พี่น้องเนาะ ถ้าสมมุติว่าเฮามาเอายามเพลยามแดงจังซี่ บ่ทันมันขึ้นก่อน กบกบ มันหมุนเข้าอันนั้นบ่จักล่ะ
มันก็หมุนนั่นแหละเจ้าก็ขึ้นมาอ่ะ กวนนะอ่ะจ้ะ มันห้องหนึ่งเลย อยู่ห้องตีนค่ะ
เขียดจีน่าตัวนี้ เห็นบ่เห็นบ่
คือบ่เห็นนะ
ฮะ
คือบ่เห็น
บ่เห็นบ่
เบิดแล้วบ่วะ
บ่ยังหลายอยู่เบิ่งเมื่อกี้นี่ ประมาณมีอยู่ 4-5 โตนี่แหละพี่น้อง
เนี่ย
เบิ่ง เบิ่งสิลงงมน้ำ ต้องงมจังซี่สอดไปจังซี่แต่ว่า จังสิเขา เป็นน้ำขี้ดิน เมื่อกี้นี่มันหมุนน้ำตีนอยู่ดิดิ ได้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  เฮ้ยพี่น้อง กบกบกบ กบนะจ๊ะ นี่ โอ้ เกือบไปเกือบ
เกี่ยวบ่ละอีก
เกือบไปได้เกือบไปได้กบ หาขาไปก่อน เบิ่งเอาเหยียบเบิ่งเขา ตอนนี้เบิ่งก็เห็นแล้วนะ เบิดแล้วบ่ได้แต่3ตัวบ่ เดี๋ยวได้ได้ได้ ได้อีกเดียวได้อีกเดียว อ้าวโอ้โอ้โอ้ ได้อีกแล้วมั่วหละงุบจะได้บ่ได้ยักเถื่อ แอบแอบได้กบมา4ตัว4ตัวพี่น้อง4ตัว เด้อ มึงอีก มันอยู่น้ำขอบมันยังอีกสิ เบิดแล้วบ่จัก เอียงนะ
กบ
มาใส่
มันโดดลงมา
เอ้า
ตะขู่
คือโดดปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือจังหักขาดี
กบตัวเก่านั่นแหละ
เนาะ มาได้ไง ที่จีเบิร์ดเลยล่ะ ไป
กิน หมอหนึ่ง
ฮะ
หมอหนึ่ง
กูจิเบิร์ดเลยพี่น้องเอ้ย4ตัวนี่อุ้ยอุ้ยอ้าว
เอาดิ
มาหาขาอะไรกันกูไปไหนบากบตัวนี้งมหามึงน่ะ นี่นี่เห็นไหม
ใส่
นี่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 
อยู่
เออเอานี่นี่ตีนี่ เห็นบ่
ใส่
อยู่เทิงอยู่เทิงงมอยู่เทิงเออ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 
ไปเดี๋ยว อะไรฮิโกะตัวนี้เก่ง เก่งเนาะ
<laughs> มันเก่งหาคาอะไรก็ยังโดดไหลไปไปเฮา ตัดหญ้าก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยมันฝนตกก็บ่ได้ค่อยได้ตัดเนาะ ยังซ้ำเก่าอยู่ยังครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
กบตัวนี้เนาะตัวใหญ่ดิ เล็ดตัวนี้เล็ดตัวใหญ่
เดี๋ยวตอนแรกสิลงมาตัดอีกเนาะ ปลาไป
นี่แมงไอ้กบตัวนี้ มีขนาด
บ้านนี่ก็ลงมาเอาพี่น้องบ้านนี่ได้สองโตตัวใหญ่คือกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่เพื่อนไป แต่เมื่อปลาไป
แต่ว่ามันเต้นได้กบนี่เพราะข้างหลัง
นี่เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งตัวเขาจับไหลเมื่อวาน นี้เขาก็จับไหล ฮาจ้า ผักกระแยงปกโอ้ นี่ดิจับไหลเมื่อวานนี่
ปึ๊บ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  แล้วก็
ตื่นใช่กัน นี่ นี่
เบิด
ถ้าได้กินโอ้ได้กินขาบหนึ่งเซยได้นี่พี่น้องเอ้ยกบ ใส่ผักกระแยงมันหอมเนาะ นี่แหละพี่น้องเมื่อตอนนี้แหละเอาฮอกาซิดาคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าเนาะ
ให้มัน
มันกบแล้วมันนี่ไปสบายดี